ก็สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับ อ่ะ วันนี้ลุยงานครับ ประมาณ6 ไร่ได้มั้ง วนเสาไฟนะครับ ข้าวเป็นข้าวน่าจะเป็นพวก51ไม่51ก็57นะครับประมาณนั้นรวงมันจะยาวๆนะ แต่ว่าบางๆนะครับไม่หนามาก เกี่ยวก็อยู่พิกัดช่างหนูเมืองพิจิตรครับ ตรงหลังช่างหนูเลย ตำบลท่าหล่อ ไหลดีอยู่นะ ข้าวแบบนี้ แห้งดีนะครับ รวงค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวนะเป็นข้าวนาดำนะครับ โซนนี้เขาทำข้าวนาดำกันนะ ข้าวตระกูลนี่ก็ค่อนข้างที่จะต้นสูงกันเลยทีเดียวนะโน่นก็น่าจะเหมือนกันนะครับเนี่ย เจ้านี้ ถ้า ว่างเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะเจ้านี้ ก็น่าจะจ้างเราเกี่ยวเหมือนกันนะครับ โอ้ข้าวสูงแล้วเนี่ย สูงประมาณเอวได้ครับ ประมาณเลยเอวอีกประมาณเลยเอวขึ้นมา ดูมุมสูงไม่รู้ว่าชอบกันหรือเปล่านะมุมนี้ โอ้เหลืองดีครับข้าว แห้งดีจังเลยนะ แก่งด้วยนะครับข้าวพันธุ์นี้ ข้าวพันธุ์นี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยกระเด็นนะครับ ไปเจอข้าวบางที่นี่ มันจะร่วงง่ายนะมันจะกระเด็นนะครับกระเด็น เนี่ยโดนราว แป๊บเนี่ยกระเด็น ว่าอันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยกระเด็นนะครับพี่ก้องก็กดนาบเลยนะ เลย เลย ฟางก็กระจายนะครับ ช่วงนี้ก็ คลิปก็ค่อนข้างที่จะเป็นเจ้าช้าง ล้วนๆเลยนะสำหรับ ทีมงานเรานะครับ วันนั้นก็ไปกับทีมงาน ของโชกุนนะครับเฮงเจริญ แต่ถ้าเป็นทีมงานเราช่วงนี้ก็จะเป็นเจ้าช้างออกล้วนๆครับ พรุ่งนี้ก็ช้างนะวันลืนก็น่าจะเป็นช้างนะครับ ว่าไอ้คันทอนกับไทยเสงนี่ ถ้างานไม่เยอะก็ไม่ได้เอาออกเกี่ยวนะครับ โอ้ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ ยาวเหลือเกินเลย เกี่ยวอยู่หลังติดหลังรถไฟด้วยนะ โอ้ที่ดิน อากาศช่วงนี้ก็ร้อนนะไม่รู้ว่าที่ไหนฝนตกกันบ้างแต่แถวบ้านผมนี่ฝนไม่อยากจะตกเลยนะ ข้าวโพดนี่แทบจะตายกันหมดแล้วนะครับ เอาผมก็อยู่อำเภอเมืองพิจิตรนะ อยู่ตำบลไผ่ขวางนะครับ โซนไผ่ขวางทะลอนะ ย่านยาวนะ ฤดูกาลนี้ข้าวมีเกี่ยวน้อยครับ แต่ว่าก็ มันก็จะมีเรื่อยๆอ่ะแต่มันไม่ได้มีแน่นนะครับ แม่ เสียงตู้นี่ลั่นดีจังเลยนะใบตีฟางหมดนะครับ ป่องลั่นเฉยๆตู้ไม่ลั่น ป่องมันลั่น นี่ก็ข้าวเขียวนะครับ นี่ครับน้องบาสสายเกียร์นะคนนี้ โสดเปล่า เฮ้ยบอกเผื่อมีสาวๆเข้ามาดูนะ อ้าวไอ้บ้าทำเป็นอายนะครับ น้องดู ลูกน้องพี่หน่อย โสดปะเนี่ย โสดเนี่ยแหละ เฟซมันชื่ออะไรวะ อะไรนนท์ประวิทย์ไง เฟซไอ้บาสชื่อนนท์ประวิทย์บุญปูนนะครับเป็นภาษาอังกฤษ ข้าวค่อนข้างสวยกันเลยทีเดียวครับ ไอ้พวกต้นนี่ก็เป็นเรื่องปกติธรรมชาติของรถนะ ผมไปดูรถใครรถใครก็ไม่เห็นว่าเขาจะ เอี่ยมอะไรขนาดนั้นนะครับมันก็ต้องมีเวลาแบบตู้ว่างมั่งเวลาวนหัวงานมั่งอะไรเงี้ย นะครับ ก็เหลือประมาณเท่านี้นะครับ แหมงานวันนี้ เมื่อวาน3 ไร่วันนี้เพิ่มมาหน่อย7 ไร่6 ไร่แม่ ดีจริงๆรถออกทุกวันนะครับ แต่ว่างานมีน้อย
แม่รีวิวรถ
รีวิวรถที่ทำอะไรมาบ้าง
ทำอะไร
เผื่อใครเขาอยากทำบ้าง
เฮ้ยไม่ได้
สเต็ปลากข้าวอะ
เดิม
ข้างล่างเนี่ยช่วงล่างทำอะไรมาบ้าง
ข้างล่างก็เสริมคาน3ตัว
แล้วเพลาอะ
ครับเขาไม่ได้ทำ
เพลาไม่ได้ทำเพลาเดิม
เขาเดิม
ใส่อะไรนะ
ใส่คาน แหนบคาน3ตัว
อ๋อใส่แหนบคานใหม่
เราแล้วเวลาเราปล่อยลมมันจะนิ่มเหมือนเดิม
อ่า
มันจะไม่แข็ง
อ่า
เหมือนเข้าลอย
อ๋อ อ๋อถ้าเวลาเราถึงหมดหน้างานเราปล่อยลมหน่อย
ปล่อยลมมันก็จะนิ่มเหมือนเดิม
มันก็จะนิ่ม แต่เวลาวันนั้นเราก็มาบรรทุกเราก็ใส่ลมเต็มตลอดอ๋อ
เติมลมมันก็
นี่ครับประมาณนี้เผื่อใครแบบ อยากเอาไว้หากินนะครับ ใช้ได้อย่างเงี้ย4 ตันใช่ไหม
4 ตันกว่า 4 ตันครึ่ง
4 ตันกว่า แต่เขาลากแต่ข้าวนะครับ
4 ตัน 5
ไม่ได้ลากอย่างอื่น เครื่องเดิมๆ
เดิมไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่นะ เผื่อมีใครอยากรู้นะว่าแบบต้องทำอะไรบ้างนะครับแต่บางคันเขาก็ไม่ได้เสริมนะแหนบแต่อันนี้เสริมไว้เหมือนกับว่าให้ มัน แข็งแรงสักหน่อยนะประมาณนี้ สำหรับรถคอกที่ว่าลากข้าวแถวบ้านผมนะ
ไม่เขาอยู่บ้านนะ อย่างนี้ดีกว่ามีอาชีพ เก่ง เดี๋ยวพ่องอกอีก
ออกอีกเหรอ
ออกอีก แค่ครึ่งพอแล้ว
งานมีไม่ค่อยเยอะ
เดี๋ยวขยายออกด้วยนะ จะทิ้งแล้วมันจะเก่า
อ่า
นาน
ใช่ เขาก็ต้องเปลี่ยนไป
นาน
ยังไง
ปล่อยเขาเกี่ยว
เห็นไหมล่ะ เรามีแต่รถ
น้ำมันเข้าหัวนู้นไงเขาบอกให้มาช่วยเกี่ยวอีบิ้งนั้นให้เขาก่อน
มันก็มีแต่รถแถวบ้านผมมาเกี่ยวแถวนั้นกันหมด
ใช่ ที่อยู่
เสร็จแล้วนะ ไอ้บาสขับนะครับจังหวะนี้ สเต็ปบาสซี่ สเต็ปบาสวังครับ จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ ข้าวได้อยู่ประมาณกล้อง3 เกียนได้ไหมนะ3 เกียนโอ้อะไรวะ ข้าว6 ไร่ซะมั้งเนี่ยเอ้ยไม่ถึงอ่ะ ตีไปเลย5 ไร่อ่ะถึงไม่ถึงถึงหรือเกินไม่รู้5 ไร่อ่ะประมาณ3 เกวียนนะครับ ไม่ค่อยดีนะ อ้าวรถอะไรมาอีกแล้ว อ่ะโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคลิปหน้าก็เจอกันครับคลิปวันพรุ่งนี้น่าจะหลายไร่อยู่ครับ แต่ละวันนะไม่ค่อยจะเยอะเลย อ่ะโอเคครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับไปแล้วครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ